วิดีโอแล้วครับ
ก็สถานที่เกิดเหตุนะครับ มีผู้เสียชีวิตจากกรณีถูกไฟดูด นะครับ ในบริเวณจุดเกิดเหตุที่นี่นะครับ เมื่อเช้านี้เวลาประมาณสักแปดโมงสิบห้านาทีนะครับ ผู้เสียชีวิตก็ขับขี่รถจักรยานยนต์มาลำพังมาคนเดียว แล้วก็มาตรงจุดบริเวณที่เกิดเหตุที่นี่ก็จะมีสายไฟนะครับ ล้ม แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเจ้าที่เรา ก็สั่งห้ามละไม่ให้ข้ามไม่ให้ ผ่านไปเพราะว่าเกรงอันตรายรอไฟฟ้าการไฟฟ้าต่างๆมาตัดสายไฟรอการเคลียร์นะครับแต่ผู้เสียชีวิตก็พยายาม ลองผู้ช่วยลองเล่าให้ฟังเราห้ามแล้ว
เพราะว่าห้ามแล้วครับ บอกว่าผ่านไม่ได้ครับ เพราะว่ามีสายไฟกับดินสไลด์ถมถนนอยู่ครับ
และผู้ชีวิตพยายามยังไงไปพยายามไปต่อ
ก็ครับแกก็ แกพยายามแก
แกยังฝืนมาข้ามอยู่
<laughs> แกยังฝืนมาอยู่ครับ
ครับ
มีระหว่างนั้นมีคนข้ามไหมระหว่างนั้นมีรถไปมาไม่มีคน
มามามีแล้วครับมามีห้ามครับเพราะว่าผม
ไม่มีเพราะห้ามห้ามหมดละไม่ให้ใครข้าม
ผมเกิด นอกนะครับ ที่ไอ ไอที่ไอตัวที่ตัดของไฟฟ้าที่นอกนะครับ ผมเกิดแล้วบอกให้รถมาเลยครับ เพราะว่ามันจะมีที่กลับรถอยู่ที่บ้านบ้านบนดอยนะครับ มันสามารถถอยถอยหลังขึ้นบนดอยแล้วก็กลับออกไปได้ครับ
ตอนนั้นมีคนพยายามช่วยไหมตอนเห็นไฟดูดแล้ว
อ่ามันมีคนมาเห็น แต่มันช่วยไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นไฟแรงสูงไม่กล้าเข้าครับ
จบการรายงานข่าว สำนักข่าว สยามนิวส์